สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กันที่ตรงนี้เขาเรียกว่า Chocolate Ville นะครับ ตรงแถวแถวนวมินทร์รามอินทรานะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถมาเที่ยวกันได้เป็นโซนเรียกว่าบรรยากาศเหมือน เมือง ทางประเทศอะครับ มีบ้านโดเรมอน <laughs> มีพวก คือพวกเหมือนแนวการ์ตูนนะครับพี่ สามารถเข้ามาเที่ยวกันได้นะครับก็เข้าชมเข้ากินอาหารนะครับ คนละ100นะครับ แต่100อ่ะมาสามารถมาแลกซื้อน้ำแลกซื้อไอศครีมแลกซื้ออะไรอย่างนี้ได้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ แนะนำให้มาช่วง เป็นช่วงเย็นๆนะครับสัก หลัง4 โมงไปแล้วบรรยากาศจะดีนะครับ จนถึงค่ำนะครับ สามารถมานั่งกินอาหารกินอะไรอย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ มีเป็ดคอยาวด้วยครับ ตามขึ้นไปดูครับ มีเรืออีกแล้วนะครับ ตรงนี้มีเรืออีกแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่เรือลำที่เกิดเหตุนะครับ นะครับผม ตามมาดูครับ นี่บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้นะครับ ตามมาดูครับ ตรงนั้นมันมีปลาโลมาด้วยนะครับ หรือปลาฉลามปลาอะไรไม่แน่ใจนะครับกำลังเล่นน้ำอยู่ครับโลมาสีชมพูนะครับ อันนี้เป็นของปลอมนะครับ ถ้าเป็นของจริงสามารถไปดูได้ที่แถวแถว ขนอมนะครับ ขนอมที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชมีนะครับ โลมาสีชมพูนะครับ นี่บรรยากาศดีมากนะครับ เดี๋ยว จะได้เห็นบรรยากาศว่าต่างชาติก็มีนะครับ ช่วงนี้แล้วก็คนที่จะพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปกันนะครับ นะครับผม บรรยากาศดีครับผม ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันบ้างนะครับ หลังจากโควิดหายไปแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยนะครับ ส่งเสริมคนที่ทำธุรกิจพวก คาเฟ่ร้านอาหารนะครับผม สู้ๆโควิดครับผม